คันละ8,000นะ
เออ
คันละ8,000ขายรถเลยให้เขาไปแล้วรถเราไม่มีใจแล้วบ้านเนี่ยโอ้
สวัสดีครับอยู่กับบาทิมไปเลยไปเลยไปหน้าเลยเลย
อันนี้ ตัวซิ่งอะสีเหลืองเนี่ย
อ๋อ
แล้วคันนู้นเนี่ยนู้น ทุกวันนี้รถอะไรที่มาจอด
พอ
โอเค หาล้อตรงก่อน
ครับพอ บอกลูกน้องด้วย ตรเฮ้ย
พออย่างนี้แหละ
คืนล้อด้วย อยู่สำนักงานปาทิม ผู้เฒ่าซิ่ง ทิมผู้เฒ่าซิ่ง เดี๋ยวเราจะมา นี่เอาไอ้คันนี้ไป
ไปส่งทั้งสองคันเลย
สองคัน ปลายทางอุดรธานี ช่วงล่าง เอาไอ้คันไหนขึ้นก่อนเนี่ย
ลูกนี้เดียวกันอันไหนก็ได้
อ๋อ
เจ้าเดียวกัน
ไปส่งเจ้าเดียวเลย
กลับเลยคันนู้น คันนั้นไหนมันสตาร์ทวิ่งไปวิ่งมา
มานี่มานี่ก่อนอย่าให้เปื้อนดิน <coughs> มานี่
แบตมีแบต
อ๋อแต่ทิมขับคันนี้เลย ขับเองเลย
อ๋อแบตอันเดียวกันมาต้องขึ้นก่อนแล้วเอาแบต้
โอ
รถเวลาจอดผมไม่ใส่แบตหรอก พอใส่แบตปุ๊บมันก็เสียทิ้งเปล่าๆมันถอดออก
เนาะ
ไม่รู้แบต ไม่รู้แบต ครับครับ เอาไปจองนู้นเลยนะข้างหลังรถกระบะเขียว
อันนี้ก็ทำช่วงล่างใหม่ นะครับทำช่วงล่างก็มีตูดซิ่ง มีตูดซิ่งกับช่วงล่าง นอกนั้นก็ ไม่มีอะไร นี่ก็เตรียมไปส่งลูกค้าอันนู้นน่าจะเป็น105 105กับ95นี่ช่วงล่างซิ่งทั้งสองคันเลยครับนี่ เดี๋ยวได้ตูดซิ่งสีเหลือง105มันจะดุดันครับเสียงมันอยู่คำราม เอ้ยยักษ์ไหมยักษ์ไหม เลยเลย ถาดมันขึ้นง่ายครับคันนี้มันก็ ไม่ค่อยหวาดเสียวอะไรเท่าไหร่ นี่ ลอยขึ้นแบบสบายๆเดี๋ยวเราไปดูหลังให้หน่อย <coughs> เลยเลยเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยเดินนานนิดนึง เดินนานนิดนึงเดินนานนิดนึง โอ้ เอาไอ้ปากนี้ลงเลยคริส เฮ้ยเอาปากลงก่อน
เอาปากลง เอาลงตอนหลังได้ดิ
ไม่ได้ลงก่อนเลยเดี๋ยวทอดแบตอีกอ่ะ
ว่าเอ้ยสวยงามอ่ะเอ้ย
นี่
ยังแต่รถไอเสียศูนย์อะไรมันไม่ยอมใส่
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้แสนกว่าแล้วแสน
อ่ะ โอ้
ขึ้นเยอะแล้วครับ
รถต้นตำรับยังอยู่ราคาเดิม 60,000 บาท เอ๊ ศิษย์ลืมครูได้ยังไง นี่เราศิษย์ลืมครู ไม่ได้ไม่ได้
สวยงามครับ สวยงามสวยงาม
นี่ ช่วงล่าง พร้อมลุยครับนาปีปีนี้ ที่อุดรธานี
ไปได้ จอดไม่นานมันไม่ใส่แบต เอาเบอร์ 10 เบอร์ 12 เบอร์อะไรบ้าง เบอร์ 10 อย่างเดียวนะ
บอกให้เอาปากลงก่อน เอาแบตเตอรี่ลง ไปขากลับก็จะไปทางชุมแพอีก บอกว่าชุมแพแล้วก็ขอนแก่นอีก ขากลับก็จะเอาลงมาอีกสองนะครับ อันนี้เอาขึ้นไปสอง ขากลับมาอีกสอง นี่ ฝาทิ่มนี่ โอ้ ก็ค่าน้ำมันเพิ่มแล้วนี่ แบบนี้ เอา คันที่สองครับ เอาคันที่สองขึ้น คันที่หนึ่งขึ้นไปแล้ว
ถอย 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 ถอยเด้อ ฝาท้ายนี่บางทีมันต้องมาค้ำไก่เนี่ย ไป
เอา คันที่สองครับ เดี๋ยวไปดูหลังให้ เฮ้ย ชิดนู้นหน่อย ชิดนู้นหน่อย คิด เฮ้ย เฮ้ย ชิดโน้นหน่อย คิด เฮ้ย ชิดทางนี้หน่อย เดินมาชิดทางนี้หน่อย มันหนักข้างนี้ มาทางนี้นิดนึง เจ้าโม หมุน หมุนมานี่อีก หมุน เทมเอาหางขึ้นดิ ไอ้โน้นไม่ต้องวางปาก <coughs> นี่
ให้วางปากไหมจ๊ะ
วางเลย วางเลย ไม่ต้องวางดอก เผื่อไอ้นี่มันไปแปะนู่นพอดี วางเลย มา เออ ขึ้นไปแล้วสองคัน โอ้ เต็มลำเลยพี่น้อง
เอาตะกร้าไอ้นั้นน่ะ นี่ นี่ เอาตะกร้าผลไม้อ่ะ หอยน้อยอ่ะ ใส่เนี่ย เวลาที่ใส่นี่เลยนะ ตะกร้าใส่ผลไม้อ่ะ จะพอดี
เอา เตรียมออกเดินทางครับ อุดรธานี น่าจะตี 3 ตี 4 ออกเดินทางครับ
1 คนกับ 1 วัน จัดให้เลย
1 วัน
เผื่อไว้เลย ไปเรื่อยๆ จอดนอน
เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวใครเห็นตามทางก็กดแตรทักทายกัน
จอดตามปั๊มทักทายตลอด ไม่กลัวหรอก
ครับ ถ้าเห็นก็ทักทายด้วย FC แถวอุดร เนี่ย พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ